สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาร่วมนิมนต์พระใส่บาตรกันครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศย่านงามวงวานนะครับ ฝนไม่ตกนะแต่ครึ้มๆนะครับสวัสดีครับลุงสมพงษ์ครับ ครับก็มาร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญกันได้เหมือนเดิมนะครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญ แล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระใส่บาตรยามเช้ากันเช่นเคยนะครับ สาธุครับ ของข้าวของหวานครบนะครับ เดี๋ยวนิมนต์พระครับลุงครับ ครับอะไรครับ นิมนต์ครับ ผมตอบด้วย ครับสวัสดีครับ
ชยเส ทิธานังลาภังโสทิภะกยสุขัง พลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวา สัตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิ ภะวันตุเต
สวัสดีครับสวัสดีครับอนุโมทนาบุญลุงสมพงษ์กับคุณต๊อกด้วยครับ โอเคเลย ดีครับ พลเรือตรีเสนี <laughs> พลเรือตรีเรือหลวงสุโขทัยคนแรกครับที่ไปรับเรือหลวงสุโขทัยลำที่ อับปางครับลำที่จมไป เรือตรีเสนีท่านอายุ เก้าสิบแล้วเนาะยังปั่นจักรยานได้ชิลอยู่เลยสุดยอดมาก ใช้จักรยานนะครับเชื่อผมเชื่อผมแล้วคุณจะรักมัน <laughs> ขืนเราใช้มาเกือบสิบปีแล้วครับปั่นพยายามเลี่ยงกันใช้รถยนต์วันนี้เสื้อ Car Free Day ครับอ่าเดี๋ยวนิมนต์พระใส่บาตรกันต่อครับ นิมนต์ครับ ครับ
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
ครับ อนุโมทนาบุญครับลุงครับ นิมนต์ครับ ครับ ครับ ครับ
อภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ครับ
เจริญพร
ครับ ครับ อนุโมทนาบุญครับลุงครับ นิมนต์ครับ ครับ
แล้วสา
ครับ ครับ
ธุสาธุ
ครับ ช่วยค่ารถครับขอบคุณนะครับ ครับ ครับ
แล้วรับพรเนาะ สุขีทีฆายุโกภวะ ภิวาทสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุครับ ครับสาธุครับอนุโมทนาบุญครับลุงครับส่งพระก่อน เสื้อสวยไหมเสื้อ Car Free Day นครปฐมนะครับ นะฮะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เป็นท่านนครปฐมนะฮะ ปั่นรักโลก เราก็เตรียมปั่นจักรยานไปเดี๋ยวกดน้ำหน่อยกดน้ำหน่อย อิทัง เมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยตโยขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์ตัวข้าพเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้สาธุสาธุสาธุ วันพฤหัสบดีสีส้มสีส้มยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัสบดีสีสีส้มนะครับนะฮะ ยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเสื้อ Car Free Day นะฮะสวยไหมสวยไหมสวยไหมยังพอหาซื้อได้นะครับใครอยากได้นะครับอย่างนี้ ตัวละสองร้อยบาทนะครับ อ่าเข้าไปที่เพจของสมาคม จักรยานนครปฐมครับนะเราสั่งซื้อได้ก่อนวันที่ยี่สิบแปดนะครับส่วนถ้าใครชอบเสื้อแบบจักรยานที่เป็นเสื้อทรงแบบจักรยานเนี่ยตัวละสี่ร้อยนะครับนะฮะก็พี่ประชาสัมพันธ์ให้นะครับ <laughs> เป็นคลิปที่รูปถ่ายเยอะมากนะฮะเจ้าภาพนี่ผมว่าผมเป็นคนถ่ายรูปเยอะอยู่แล้วนะปกติไปทริปไหนพันกว่ารูปนี่ผมเจอเขามา อะไรนะ แต่ละแต่ละโพสต์ที่ลงไปบางโพสต์อาจจะแค่หลักสิบบางโพสต์สามร้อยกว่ารูปตอนนี้ไปสิบแปดจะยี่สิบโพสต์แล้วมั้งนะรูปเยอะมากนะฮะเฉพาะเจ้าภาพนะฮะก็ขอบคุณด้วยนะครับนะฮะแล้ว วันอาทิตย์นี้เดี๋ยววันเสาร์ก็เจอกันอีกงานนะฮะของการไฟฟ้านครหลวงนะครับนะฮะ ปั่นบางขุนเทียนทะเลนะฮะทริปบางขุนเทียนทะเลนะครับที่ร้านปาวันโต๊ะคลื่นนะครับก็ไม่ได้ปั่นกับการไฟฟ้ามาสองปีแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยววันส่วนวันอาทิตย์นะครับไปที่สมุทรปราการนะครับนะฮะอะไรนะ อ่าอบต.ทับหลวงหรือไงเนี่ยนะครับยังยังไม่ได้ดูแมปเหมือนกันไปคำๆก็เป็นกำลังใจให้ แถวบริเวณ วชิระพยาบาลด้วยนะครับบ้านแม่ยายผมก็อยู่ หลังวชิระนะฮะอยู่ตรงหลังวังสุโขทัยนะครับน้ำไม่ไหลจริงๆบอกแม่ยายออกมาเถอะนะฮะก็ตรงนี้ก็ช่วยกันนะครับถ้าน้ำถ้าประปาก็พยายามต่อบายพาสบรรจบให้นะครับแต่ว่าน้ำอาจจะต้องไม่เหมือนเดิมนิดนึงนะฮะส่วนการซ่อมผมว่าใช้เวลาน่าจะเป็นเดือนนะครับว่าต้องหยุดให้ได้ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับโอเคผมก็เหมือนเดิมครับปั่นจักรยานไปทำงานเหมือนเคยนะครับ every day nearly nearly car free day นะครับเราจะไม่ใช้รถยนต์พยายามเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับลดการใช้ น้ำมันนะเพราะดูดน้ำมันขึ้นมาก็เป็นโพรงอยู่ข้างใต้ดินอีกใช่ไหมเราก็ลดลดโลกร้อนครับ <laughs> โอเคมีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับเช็คความพร้อมจักรยานแล้วเดี๋ยวก็ปั่นให้โลกจำนะครับ นะ จักรยานถ้าไม่ถ้าคุณไม่ขี่มันสัก อาทิตย์หนึ่งยางแบนแน่นอนครับถ้าขี่ทุกวันนี้ยางจะไม่ค่อยรั่วซึมเป็นอะไรที่แปลกนะโอเคพร้อมแล้วก็ ปั่นจักรยานไปทำงานเหมือนเคยครับ
อภิวาทนาสีลิสสิจัง อาจายโนจัตตารโอธัมมา วัฏันติอายุวัน
อนุโมทนาบุญด้วยครับย้อยครับ
아침 햇살과 모닝콜 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 모든 걸 다 알 것 같아.
ถนนประชาชื่นครับ ประชาชื่นประชาชื่นปั่นให้โลกจำครับรอข้ามถนนครับ สุข้ามล้วนๆนะครับไม่ปั่นข้ามเด็ดขาดครับ
모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까
ซ่าด้วยฮะ อือ เออเจ๋งดีว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวมาคุยกัน ป้าขนมจีนเยียวยาใจหนึ่งชุด ขนมต้มหนึ่งถุง จ้ะฮะฮะกินเอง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 เพิ่มผักไม่เอาพริก นี่จ้ะ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยเหงื่อเลยนะ ขนมจีนเยียวยาใจร้อนเลยครับ ข้าวเหนียวหมูทอดร้อนๆครับหมูทอด เจียงไฮ้นะอ่านี่นี่ไก่ทอดก็มีน่ากินมาก น่ากินไหม ครับ อยากทานอะไรครับคนสวย ไก่ย่างก็มีนี่ไก่ปิ้งหอมมาก ร้านนี้หมูปิ้ง เดี๋ยวพิซซ่าเราต่อ สาธุด้วยครับอนุโมทนาบุญด้วยครับ อ้าวหวยก็มี นะครับ ปลาสดก็มีนะจ๊ะ รถติดแล้วเรื่องธรรมชาติเดี๋ยวเราจะแซงให้เรียบเลยเพราะเรามาจักรยาน เพื่อการเดินทางอย่างยั่งยืน ขนมครกกลายเป็นขนมคลุกแล้วอะ คนสวยครับคนสวยคนนั้นครับอยากทานอะไรครับขนมจีนเยียวยาใจนี้เสื้อคาฟรีเดย์แอดนครปฐมนะฮะเป็นท่าน นะฮะ มาปั่นรักโลกกันนะครับ ไปต่อ ถึงที่ทำงานแล้วนะครับสาวๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ของกินเพียบ สวัสดีครับคนสวย ถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพียบอาบน้ำชัวร์ ลงเวลาทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นคนสวยแล้วสดชื่นนะฮะน้องผมพี่ผมครับ นะครับมีขนมจีนเยียวยาใจนะครับขนมต้มน้ำส้มนะครับ แล้วเดี๋ยวกลางวันเรามีพิซซ่านะกับหมูทอดเชียงไฮ้โอ้โหนี้ไม่ต้องไปไหนละแค่นี้ก็บันเทิงได้แล้วเนาะ ยังหายใจอยู่นะครับ สดชื่นหน่อยดำเลยอ่ะเดี๋ยวเอาสติ๊กเกอร์ขาวๆติดข้างหน้าผากดีไหมจะได้เป็นเต่า บุญจริง ชอบกินไข่เต่า